ผักตบชวาที่มีจำนวนมากข้างกวานพะเยา ที่หลายๆคนมองว่าเป็นวัชพืช แต่กลุ่มแม่บ้านบ้านต่อมดงเห็นคุณค่า โดยการนำก้านผักตบชวามาแปรรูป โดยการสานเป็นกระเป๋าผักตบชวา ทุกๆวันจะมีชาวบ้านพายเรือมาเก็บผักตบชวาริมกวานพะเยา และนำไปส่งต่อยังกลุ่มแม่บ้านบ้านต่อมดง เพื่อคัดแยกก้านผักตบชวาต่อไป ป้านี ชาวบ้านที่มีอาชีพในการสานกระเป๋าผักตบชวาเล่าว่า ขั้นตอนในการคัดแยกก้านผักตบชวานั้น จะมีขั้นตอนโดยต้องคัดแยกก้านผักตบชวาออกเป็นสามขนาดคือ ขนาดยาว ขนาดกลาง และขนาดเล็ก เมื่อคัดแล้วจะต้องนำมามัดรวมกันให้ได้จำนวน ยี่สิบ ก้านต่อหนึ่งมัด แล้วจึงนำไปตากแดดเพื่อไล่ความชื้นออกจากตัวก้านผักตบชวา จนก้านเป็นสีน้ำตาลอ่อน จึงจะสามารถนำไปอบกำมะถันได้
จะเป็นคนเก็บเข้าเตาอบไปอบกำมะถัน เพื่อการที่ว่าฆ่าเชื้อรา เชื้อราเราเวลาเรามาอบก็เดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อราเนาะฆ่าเชื้อราให้มันขาวมันงาม
ขั้นตอนในการอบกำมะถัน ลุงเปื่อนเล่าว่า จะต้องเตรียมก้านผักตบชวาที่ตากจนแห้งแล้ว มาเรียงรอบๆสุ่มที่เตรียมไว้ จากนั้นนำผ้ามาคลุมเพื่อป้องกันควันไฟออก นำเอาถ่านจุดไฟใส่ไว้ด้านในสุ่ม แล้วนำกำมะถันวางลงบนถ่านที่จุดไฟ และนำผ้ามาคลุมให้มิดชิด
ที่นี่ก็เขาก็อบประมาณแปดชั่วโมงเนาะแปดชั่วโมงแล้วก็ถ้าเราแปดชั่วโมงปุ๊บเขาก็ พืชผ้าตัวนี้ออกเนาะ ผ้าตัวนี้ออกแล้วก็ เขาก็ผงบัวลอยนี่ไปตาก
ซึ่งในการอบกำมะถันนั้น จะเป็นการลดความชื้น และทำให้เส้นเหนียวนุ่ม มีคุณภาพในการใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้น หลังจากผ่านการอบกำมะถันและตากจนแห้งแล้ว หากต้องการย้อมสี จะมีวิธีโดย การตั้งกระทะให้น้ำเดือดประมาณ ห้า นาที ใส่สีย้อมกกลงในน้ำ จากนั้นคนให้สีละลายไม่จับกันเป็นก้อน แล้วจึงนำเส้นผักตบชวาที่อบแห้งแล้ว ลงไปแช่ให้สีซึมเข้าก้านผักตบชวาจนทั่ว แล้วนำออกมาตากแดดให้แห้ง จึงจะสามารถนำไปสานขึ้นเป็นตัวกระเป๋าได้ ก่อนที่จะสานเป็นตัวกระเป๋าได้นั้น จะต้องเตรียมแม่แบบที่ทำจากโฟมเนื้อแข็ง ความหนาประมาณ สิบ เซนติเมตรขึ้นไป ใช้ใบมีดตัดแต่งตามรูปแบบและขนาดที่ต้องการ จากนั้นหุ้มด้วยเทปกาวเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับแม่แบบ จึงจะสามารถใช้เป็นแม่แบบในการสานกระเป๋าได้ ขั้นตอนในการสานกระเป๋าผักตบชวาจะเริ่มโดย ตัดเส้นผักตบชวาที่ได้เตรียมไว้ให้เท่าๆกัน จากนั้นขึ้นรูปกระเป๋าโดย ตั้งเส้นสีธรรมชาติกับแม่แบบที่ต้องการสาน โดยใช้เข็มหมุดยึดกับเส้นผักตบชวาไว้กับแม่แบบ จากนั้นนำเส้นผักตบชวามาสานสลับเส้นกันไปมา เมื่อสานไปจนถึงขอบกระเป๋าแล้ว จึงดึงเส้นสานกลับมา สานสลับเส้นกับขอบกระเป๋าอีกครั้ง สานสลับเส้นกันไปมาจนถึงขอบกระเป๋าที่ได้กำหนดไว้ โดยจะต้องสานให้แน่น เมื่อสานถึงขอบกระเป๋าที่กำหนดไว้แล้ว จะต้องตัดเส้นที่เกินออก เก็บรายละเอียดของตัวกระเป๋า จากนั้นนำก้นเข็มแทงกระสอบ แทงขึ้นไปบนปากกระเป๋า นำเส้นผักตบชวาที่ตัดไว้ สอดเข้าไปในเข็ม แล้วจึงดึงเข็มออกจากปากกระเป๋า จากนั้นนำกรรไกรตัดแต่งเส้นที่เกินออกมาให้เรียบร้อย แล้วจึงนำแม่แบบออกจากตัวกระเป๋า โดยการกระแทกรอบๆกระเป๋า ให้แม่แบบนั้นหลุดออกมา ก็จะได้เป็นตัวกระเป๋า พร้อมส่งโรงงานผลิตในขั้นต่อไป เมื่อได้ผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จแล้ว จะต้องนำมาเคลือบเงาด้วยน้ำมันสน และนำไปตากแดดเพื่อป้องกันเชื้อรา เมื่อแห้งแล้ว จึงนำกระเป๋าไปบุผ้าใส่ซิปต่อไป
ถ้าเราเคลือบนี่มันผิวมันจะสวย มันแตกต่างถ้าไม่เคลือบอะมันมันจะไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเงา
นำกระเป๋าที่จะบุผ้านำมาทาบกับผ้า และวัดความกว้างกับความยาว เผื่อริมผ้าไว้เพื่อเย็บประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ตัดผ้าตามรอยที่วัดไว้ แล้วนำมาเย็บติดกัน จากนั้นใส่ซิป และนำมาเย็บติดกับกระเป๋าให้เรียบร้อย ก็จะเสร็จออกมาเป็นตัวกระเป๋าผักตบชวา
ว่าต้องมีไปตรวจสอบผู้เห็น
โอเค
กว่าจะไปเป็นกระเป๋ากว่าจะไปได้ขาย
นะครับแล้วมีวิธีการตรวจสอบกระเป๋ายังไงครับก่อนที่จะออกจำหน่ายครับ
เอาป้าก็ตรวจดูว่า ก่อนที่เอาไปเอาไปขายเอาไปส่งให้ลูกค้าเนาะป้าก็ตรวจว่ากระเป๋าใบเนี้ยเรียบร้อยหรือยัง อันดับแรกก็คือหู หูกระเป๋าเนี่ยตอกตอกแน่นดีหรือยังที่เปิ้นเอาไปใจแล้วจะทนกอสองตรวจพอข้างในว่าคนบุพาเนี่ย มันจะมีเปิ้นจะใส่ใส่ซิปใส่กระเป๋าที่ของดีมันจะมีช่องใส่ของ
ครับ หลังจากผ่านการตรวจสอบสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ก็เป็นกระเป๋าเป็นรูปแบบนี้นะครับ พร้อมที่จะจำหน่ายตามร้านค้าทั่วประเทศนะครับ
จากขั้นตอนการทำกระเป๋าผักตบชวา ซึ่งมีขั้นตอนในการคัดก้าน การตักก้านผักตบชวาเพื่อไล่ความชื้นออกจากตัวก้าน การอบกำมะถันเพื่อป้องกันเชื้อรา การเคลือบเงาตัวผลิตภัณฑ์ การย้อมสีเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับชิ้นงาน รวมไปถึงการสานเป็นตัวกระเป๋าผักตบชวา ล้วนเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน และยังเป็นการสนับสนุนให้คนที่สนใจได้เรียนรู้ การสานกระเป๋าผักตบชวา ของกลุ่มแม่บ้านต๋อมดงอีกด้วย